เอา ขณะนี้เรากำลังจะไป มุดหอยเนาะพี่น้อง กำลังย่างลงจากแคมทาเพื่อขึ้นเหือเนาะ ขึ้นเหือเพื่อไป มุดหอยจกหอยอยู่ น้ำของเนาะ อยู่ที่แม่น้ำของ ใส่เหือมีจักลำหัน มีจักลำมีจักลำ นี่คือ เอา ใส่ใส่เหือหัน จะไปทำการ มุดหอย
เอาหมอน น่ะ
ว่ากูขี่กับมึงก็ได้บ่มีสองคนนึงกูสเตป
เอา มาย่านก็อยู่เรื่องเหือเรื่องแพร่หันติดอะไรหรือบ่จักนี่
โอ้
อ่าขอเสียงแหน่ขอเสียงแหน่ ฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิว
ไปว่านั่งนี่เป็นตรงตึงแฮ
เย็นหามมาดีเว้ย พี่น้องปองป่ายเนาะ
คนแท้
ให้บักวีมันอยู่พี่ตีตัวนี้
บีมันอยู่กับบักติงพี่มันจังน้อยสามคน
เออ สวมหนาซูเฟอร์เนาะ อันนั้นก็สวมหนาซูเฟอร์อันนั้น
อยู่หันขี้กันก็ได้บักนั่งน้อง
อันนั้นขี่สองคนนะบ่เฮือลำหน่อยไร เออ
เบียร์ออกกันเบียร์
ไอ้ก็จ้างนี่คือบ่เอาเหือนั่นน่ะ
ขึ้นที่เบียร์ แล้วบอกให้ขึ้น เออไปขึ้นน้ำหมด
สร้างเหือลำนี้ยังบ่ไหล
นี่มันสิจบเลย กูยังสิไปตึงแหขึ้นนั่นน่ะนะนั่งหันนั่งตั้งหันนั่งตั้งเออ
เอา นั่งกันแล้วนั่งพื้นหาไรโยสามสี่คนน่ะเอื้อบ่ทันแซมหรอกหัน ย่ำกันนี่ไร ไปทำการบุญหอยเราไปดอกปอกไปสุขุสุคนเนาะ
อยู่ห้องนะ
ข้ามมาพอดีเลยสบาย
อ้าวเหืออีหยัง
สุกไปพุ่นตี้
สุกข้างหน้านี่มันคุ้ง นี่คืออ่า
เอาแล้วจักจักจอแล้ว จักไปพัดรถ
<laughs> ต่อเขาตีต่อเขาตี ขี่เขาไม่ได้ต่อเขามานี่ จับหางต่อเขามานี่
มามาอยู่เขาแน่มาอยู่เขาแน่
นี่เลย ต่อ จับหางจับหาง เออ ร้านเขาแห้งกันพี่ร้านนะพี่ร้านนะพี่
ป้าป้าจะคัดเอาป้าบักตีป้าสั่งป้าโด
ป้าป้าจริงป้า
ป้าป้า
มา
ป้ามานี่
ป้าป้า เนี่ยไม่พัดรุดเนาะพี่น้องเลย เออกำลังยัดเนาะ กำลังยัด
เออไปแล้ว พอละ
ดีวัง โอ้ย ไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยลำนี้ไปแล้วเนาะ ไปแล้วไปแล้วเออเอายาวพี่น้องก็ยาว ยับ แข่งว่าแข่งว่า ยูฮู อันนี้กำลังจะไปมุดหอย อ่ากำลังเลงเหือไปเนาะ นี่คือแม่น้ำของ ลำมันไปพุ่น ลำลงก็อยู่พุ่น ยาวยาวยาวพี่น้องเอ้ย